ต่อครับ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. พหุสัจจัญจะ ลิปปัญจะ วินโยสุจะสุขิสิกขิโต สุภาษิตาจะยาวาจา อตัมมังคะละมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานัง ปุตตรัตปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตาอตัมมังคะละมุตตมัง หานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนาวิชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตมัง อาลติวีรตีปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ อตัมมังคะละมุตตมัง คาละโวจะนิวาโตจะ สันตุจีจะกันตุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง อตัมมังคะละมุตตมัง ขันตีจะโสวะจะสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคะละมุตตมัง ตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจนะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ อตัมมังคะละมุตตมัง อุสัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโสกังวิระชังขมัง อตัมมังคะละมุตตมัง เอเตทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสทิงคันฉันติ ตันเตสัง มะคะละมุตะมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวัตตัง อิทวารุ รังวา สักเควายังตระนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิต ถาคเตนะ อิทัมปิเทพุทเทตระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขยังวิลาคัง อมตังปณีตัง ยทัตถคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมันติ กินจิ อิทัมปิธัมเมตระนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสัพพัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวัณยิง ยิสุจิ สุมาธิมานันตลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังส ปะสตถา จติริ เอตานิยุคานิโหติ เตคัคคิเนยยะยาสุขตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวิธิโหตุ เยสุปยุตมนะสาทัพเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไขหะ ละทามุ ทา นิพุติงภุชมานา อิทัมปิสังเค ตะละนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวิธิโหตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิ ตายติเกภวัสมิง เตขีขพีชาอภิ รุณหิฉันทา นิพันติธีรายะถายัมปทีโป ทิธัมปิสังเคตระนังปะนีนัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมสหัสวรรค์ อัตตาอเวชิตัง เยโยยายาจายะอิตลาปชา อัตทันตัสสะ โปสัสสะนิจัง สัจยตจาริโน เนวเทโวคัน นะคันทัพโพนะมาโร สหพมมุนา พัมมุนา ชิตังอปชิตังกะยิลาตถารูปัสสะสันตุโน สิบสี่ บทสวด เก เก ตุตะสูตร ปุตตะสูตร ภัสสิตะมิทังเตนะภควตาชนาตาปัสสตา อรหัตตาสัมมาสัมพุทเท นะ เอตัตตุมเหมา อนุสเวนะมา ปลัมมะปรายะมา อิติกิรายะมา ปฏิกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเห ตุมา นะยะคะเนนะมา อากา ระปริวิตะเกนะมา ทิทินิสาทิมานักขติยามา ภัทพรูปตายมา สมโน โนครุ ยะถา ยะถาตุมเม เหอัตตนาวะ ชาเนยวถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวสา อิเมธัมมาวิ กุขรุหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาอธิ อหิยตายะ ทุกขะ ทุกขายะ สังวัติ ตันติ อัตถตุมเมเห ปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะ สาเนยะ ยะถะ สาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนุวชา อิเมธัมมา วิจูปสันถา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะ สังวติ ตันติ อัตถตุม เม เหอุปสัมปชะ วิหะเร ยาถติ สิบห้า บทสวดอุ ปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัม มัมปะยะหุง ชลุปนิตนะสันติตานา เอตังพะยัง มะละเน เปกขมาโน บุญญานิกายิลาถะสุขาวหาหิ นิ อุปนิยติชีวิตังมัมปะมายัง ชลูปนิตสะนะสันติตานา เอตังพยังมะละเน เปกขมาโน โลกมิสังปะชะเนสันติเปโก โยทะกาเยนะสังยโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโน ปะกโรติบุญญัง ปุยัง ธัมโมหเวลักขติธัมมจาริ ธัมโมสุกิโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเมสุกิเน นะคุคติงขันชติธัมมจาริ สัพเพสังขาอนิจจาติ ยะ ถาปริยายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติ ทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขขาติ ยะถา ปัญญายะปัสสติ อัตถนิพินทติ ทุกเข เอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัตถนิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัมฐานะเมเกทุติยังอาหุตัง ตักกิกา เอตทัญญายะเทเมธาวีตัง คันนะเหยยะอปัณณกัง พหุเวสรนังยันติ ปภตานิวนานิจะ อารามรุขเจตยานิ มนุสาภยตัญชิตา ตัชชิตา เนตังโขสรนังคัมมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะอุทธจะธัมมันจะสังฆัง สังฆัญจะสรณังคโต จตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัจฉจิขัง ทุก ขูปสมคามินัง เอตังโคสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตติตัมปะหินันตังอัปป ตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมา และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมะตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะโน ภะโรหะเย ก็บุคคล ใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญ ใน ธรรม บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ ปลุกโป่งเถิด อัจเฉวะจิวะตัปปะโกชนัญญามะละนังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวัน พรุ่ง นะหิโนสังขลัน เตนะ มหาเสนะมัจจุนา มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโร รันตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตก จิขะเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวกขณปถะ ชราธัมโมมหิชลังอนิติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิ อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมทายโย ยาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของ ของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะ ทายะโท ภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหัง ปัจจเวติทัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุย โยชนคาถา ทุกขปตาจะนิ ทุกขา ภยปตาจะนิภยา โส กัปปตาจะนิส โสกาโหตุสพเพปิ ปานิโน เอตวตาจะ อัมเหหิ สัมภตังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทานันตุสัทธายะสีสัง ลังขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลัน ปันตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเฉนะ ลักขังพันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวปัตตทานคาถา หันทะมยังปฏิทานคาถายิโย ภานามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินิ ทูเปมะเลโพธิมะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตา โสถิง กะเลนเตถะวิหารมันทะเล เถลาจะมัทธานะมะกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิปุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะ อิสลา สัมปนะโหตา สุขีตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตะ อะทะโวปา ปาติกา เนยนิกะ กังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิ ทุกขัสสะกะเลนตุสังขยัง จาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุส มัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหลักขตุรัตธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมมาปุเยยามะ ธัมมะ อริยปเวทิเต ยี่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปนิ ทานคาถา หันธมยังปณิธานคาถาโย พะ นามเส ปุยันสินานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุ สันตนันตปะ มานกา เยปิยาคุณาวันตาจะมหันมาตา ปิตาทโย ทิ สาเม จายะทิ สาวา อันเม มัชฌัตตะเวนิโน สตาติถันติ โลกัสมิง เตกุมมาจนุโยนิกา ปัญเจ กะ จะตุโวกาลา สังสลันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปสานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง มยาทินนานะ ปุยานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวลาสุข ชีวิโน เขมัมปะทันจะ ปัปโปตุ เตสาสา สิชะ มะตังสุธาสุภา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลก เกิดในภพสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบกะทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วย เอ้ย จงสำเร็จเทอญด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 สาธุ